ททท.เปิดตัวแพลตฟอร์ม TAT Connex เสริมพลังธุรกิจท่องเที่ยวไทยด้วยการทำตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์ ผนวกธุรกิจดิจิทัล ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเติบโตอย่างไร้รอยต่อ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการ TAT Connex เครื่องมือทำการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เจาะตลาดท่องเที่ยว ผนึกกำลังพันธมิตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งผู้ประกอบการธุรกิจ และอินฟลูเอนเซอร์ทำการตลาดแบบ 360 องศา พร้อมจัดกิจกรรมเชิญเครือข่ายผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และอินฟลูเอนเซอร์กว่า 140 ราย ร่วมเสวนาและอบรมการใช้แพลตฟอร์ม ณ โรงแรมเดอะสลิล ริเวอร์ไซด์ กรุงเทพ โดยโครงการ TAT Connex เป็นโครงการที่จะยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ด้วยการใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยว ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการตลาดที่มีความสำคัญ แพลตฟอร์มออนไลน์ TAT Connex จะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการและอินฟลูเอนเซอร์ ให้สามารถร่วมกันพัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการทุกกลุ่ม และอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ สามารถเข้ามาใช้แพลตฟอร์มเพื่อจับคู่ทางธุรกิจได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยปัจจุบันแพลตฟอร์ม TAT Connex มีผู้ประกอบการและอินฟลูเอนเซอร์เข้าร่วมลงทะเบียนใช้งานแล้วกว่า 500 รายค่ะ
สำหรับในส่วนของโครงการ TAT Connex เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะด้วยแสนยานุภาพของ การตลาดที่เราเรียกว่า Influencer Marketing หรือการตลาดที่ใช้ผู้ส่งอิทธิพลบนโลกออนไลน์เนี่ยมาเป็นส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมการขายให้กับประเทศไทย เพราะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการนำรายได้เข้าประเทศ การรักษาฐานลูกค้าเดิมการเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ การขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของแพลตฟอร์ม TAT Connex เนี่ยค่ะจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมทำแพลตฟอร์มเพื่อที่จะเป็น matchmaker ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทุกๆประเภทนะคะมาพบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช่มาพบกับ content creator ที่ใช่เราได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะคะในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ใช่ในการที่จะไปกระจายผลภาพลักษณ์ต่างๆให้กับสินค้าบริการของตน ซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อความประทับใจนั้นเกิดขึ้น สิ่งที่ได้ก็คืออานิสงส์ภาพใหญ่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นในตัว TAT Connex ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 15 สิงหาคม ตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมากกว่า 300 รายแล้วนะคะที่สมัครเข้ามา และในส่วนของ Influencer Content Creator หรือ KOL เนี่ยตอนนี้ก็มากกว่า 300 แล้วเช่นเดียวกันนะคะก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะสื่อมวลชนนะคะ เราสามารถที่จะเข้าทางเว็บไซต์นะคะ TAT Connex หรือแอปพลิเคชันทั้ง iOS นะคะ ทั้ง Android ได้เลยนะคะ TAT Connex มาสมัครกันเยอะๆ แล้วสิ่งที่ททท.จะนำไปขยายผลต่อก็คือว่าในการทำการตลาดในต่างประเทศ เรามีสำนักงานสาขา 29 แห่ง เราก็จะเอาในส่วน Content Creator KOL ต่างๆ เหล่านี้แหละค่ะ ไปเจอกับ Frontliner แล้วก็ผู้ขายในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของการเสวนานะคะ เราก็มีการเสวนาโดยเอาผู้ทรงอิทธิพลทางด้านของความคิดนะคะ หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมา นำเสนอมุมมองแล้วก็ความสำคัญว่าในส่วนของการต่อขยายการเชื่อมเกี่ยวเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของความสำคัญของอุตสาหกรรม ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเราก็มีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ มาช่วยเพิ่มและขยายในส่วนขององค์ประกอบความสำคัญ และที่สำคัญแล้วก็มีกูรูนะคะผู้ที่อยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมาเปิดมุมมองในแง่ของการใช้เทคโนโลยี international เทคโนโลยีมาใช้ประกอบกับ Data และในส่วนของการ ใช้ในเรื่องของการตลาดผ่าน Influencer Marketing ที่วันนี้นะคะผู้ประกอบการก็จะได้เห็นว่าแล้วมันมีความสำคัญและมันช่วยอย่างไรได้บ้าง และในส่วนของ TAT Connex เองนะคะต้องบอกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้คิดมูลค่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเป็น free of charge ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆกิจกรรมหรือในทุกๆ business matching ที่เกิดขึ้นใน TAT Connex เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อตรงระหว่างผู้ประกอบการ แล้วก็ทางด้านของ Content Creator ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่เกิดขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ เราเข้าไปที่ TAT Connex นะคะ ตรงเลยนะคะ ก็ที่ Android และก็ในส่วนของตัว ทั้ง Android และ iOS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็เข้าไปกรอกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโซเชียลมีเดียเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นเราก็กรอกรายละเอียดตามที่ทางแพลตฟอร์มได้ขอให้ลงทะเบียนซึ่งง่ายมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะไปขยายความเชื่อมต่อให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ ในส่วนของเฟสแรกนะคะ เราก็คิดว่าในส่วนของเฟสแรกเองที่เราเปิดตัว TAT Connex ในปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าในส่วนของ Business Matching ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะสร้างมูลค่าทางด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 300 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าผลการดำเนินงานในช่วง quarter แรกเนี่ยก็เราก็จะดูว่าแล้ว lesson learn หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรที่จะเป็น pain point หรืออะไรที่เป็นจุดที่จะต่อเชื่อมขยายให้ TAT Connex เนี่ยมันสร้างคุณูปการให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราก็จะไปเสริมตรงนั้น แต่ในส่วนของเฟสแรกที่เราเริ่มเปิดดำเนินการในช่วง 3-4 เดือน หรือใน quarter ของปีนี้เนี่ยก็คิดว่าการสร้างมูลค่าในด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ให้กับ Content Creator เองเนี่ยหรือ Influencer เองเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทค่ะ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว